TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ ujutsu Kaisen ตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ความโกรธสุดขีดของสุคุนะและการระเบิดพลังของยูจิ สวัสดีอีกครั้งกับแฟนคลับ ujutsu Kaisen และก็แฟนคลับของ TAR Sport วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ตอนนี้กำลังดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆมากมายนะก็ไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับเนื้อหาในตอนนี้ก็ยังเป็นการต่อสู้กันระหว่างสุคุนะกับยูจิอยู่การปะทะกันอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างเกินจินตนาการ แล้วก็จะมีฉากการพูดคุยกันระหว่างเมยุมิกับยูจิโดยที่ยูจิกำลังตั้งใจฟังสิ่งที่เมยุมิพูดนะครับเขานั้นมีความต้องการที่อยากจะสร้างโลกให้กับพี่สาวซูมิกิไม่ต้องมาพบเจอการช่วงชิงอันไร้เหตุผลเช่นโลกในปัจจุบันเมยุมิยังพูดต่อไปอีกว่าฉันนั้นต้องการสร้างโลกให้ซูมิกิไม่ต้องพบเจอกับเรื่องที่โชคร้ายถึงแม้ว่าจริงๆแล้วฉันไม่สามารถที่จะสร้างโลกแบบนั้นได้ก็ตามแต่อย่างน้อยๆฉันก็ควรที่จะรักษาชีวิตอันแสนจะเปราะบางนั้นเอาไว้ได้ฉันต้องการรักษาโลกแบบนั้นเอาไว้ตอนที่ฉันยังมีชีวิตอยู่และฉันยังเห็นเธออยู่ในสายตาตลอดได้กินอาหารที่ทำขึ้นมาเองได้มองเห็นเสื้อผ้าที่กำลังตากอยู่และก็มีแสงแดดส่องลงมาได้เดินเคียงข้างคนอย่างนายได้มองเห็นซูมิกิอยู่แบบนั้นคิดแค่นี้มันก็รู้สึกว่ามีความสุขจังเลยเมยุมิยังมีคำพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วส่วนทางด้านยูจิเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะครับเข้าใจถึงการตัดสินใจของผู้อื่นที่จะต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แบบนี้ยูจิได้พูดออกมาว่าคุณปู่ของฉันก็เป็นมะเร็งปอดตอนแรกคุณปู่ปฏิเสธที่จะรักษาซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างรุนแรงฉันที่เกิดมามีร่างกายที่แข็งแรงจึงไม่เข้าใจการตัดสินใจที่จะไม่รักษาหรือการการุณยกรรมที่ฉันเคยได้ยินมาบ้างบางครั้งก็รู้สึกว่าเป็นปัญหาของคนอื่นและฉันเองก็คิดว่าฉันไม่เป็นไรหรอกแค่ฉันเจ็บปวดตอนที่ผ่านมาก็เท่านั้นแต่พอมาเรียนที่โรงเรียนไสยเวทและต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่โหดร้ายเลวร้ายมากมายแบบนี้ฉันก็เริ่มเข้าใจการตัดสินใจของคุณปู่มันเป็นทางเลือกของคนที่ยอมเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ยูจิยังได้บอกต่อไปอีกว่าพอฉันคิดแบบนี้แล้วมันก็กลายเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันไม่สามารถบอกให้นายมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะเพื่อนๆอารมณ์ตอนนี้น่าจะประมาณว่าเข้าใจการตัดสินใจของผู้อื่นครับไม่ว่าการตัดสินใจนั้นตัวของยูจิเองจะไม่เข้าใจก็ตามนะแต่ว่ามันก็คือทางที่จะเผชิญหน้าหรือทางเลือกที่ดีที่สุดของคนคนนั้นที่จะทำนั่นเองครับอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเพื่อนๆและภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ณปัจจุบันสุคุนะตอนนี้กำลังเปิดหีบสารสู่ตาเพื่อปกป้องป้องกันตัวเองจากการคางอาณาเขตของยูจิและได้กล่าวในใจว่า ไม่สามารถที่จะใช้วิธีเดียวกันกับโกโจได้ในการใช้ไสยเวทย้อนกลับฟื้นฟูอาคมเพราะสองสมองได้รับภาระหนักเกินไปเนื่องจากโดนอาณาเขตของโกโจเข้าไปแล้วมีคำบรรยายอธิบายเรื่องของหีบสารสู่ตาและอาณาเขตแบบง่ายเป็นพลังที่ส่งออกมาอ่อนแอกว่าเมื่อเทียบกับอาณาเขตแบบจริงแต่ด้วยเพราะสุคุนะนั้นต้องใช้สัญลักษณ์มือไปด้วยและยังเหลือมืออีกคู่หนึ่งนะครับในการต่อสู้การทำแบบนี้หรือสิ่งนี้เนี่ยมันก็ทดแทนพลังที่ออกไปที่ขาดหายออกไปโดยที่ไม่ต้องโดนอาณาเขตที่ครอบงำอยู่ครับก็คือไม่ต้องใช้พลังแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างหรือพลังในการต้านแบบสุดขีดน่าจะเป็นการกางอาณาเขตในพื้นที่เล็กๆนะครับใช้พลังที่น้อยกว่าแต่ประสิทธิภาพมันน่าจะสูสีกันอันนี้ผมเดานะเพื่อนๆนะอารมณ์เหมือนไม่ต้องเปลืองพลังมากครับใช้แบบน้อยๆแต่ประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ยพอๆกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมคิดแบบนี้ครับและหลังจากนั้นสุคุนะและยูจิก็โจมตีใส่กันไปมาอย่างดุเดือดสุคุนะเนี่ยเตะไปที่ยูจิยูจิล็อกขาสุคุนะได้ยูจิเลยต่อยไปที่ขาของสุคุนะอย่างแรงอย่างจังส่วนทางด้านสุคุนะก็ไม่ใช่เล่นๆนะโจมตีคืนไปที่ยูจิเช่นเดียวกันครับเหวี่ยงยูจิลงและตะบันไปที่เบ้าหน้าของยูจิดูเหมือนว่าการต่อยของสุคุนะครั้งนี้มันจะเต็มไปด้วยความโกรธยูจิเนี่ยหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะสยดสยองกันเลยความโกรธของสุคุนะที่ตะบันไปที่เบ้าหน้าของยูจิเนี่ยสุคุนะถึงกับเอ่ยปากเลยครับว่าตัวของเขาเองเซอร์ไพรส์เหลือเกินที่โดนเสี้ยนหนามอย่างยูจินั้นดูถูกสุคุนะยังกล่าวไปเรื่อยๆนะครับว่าใครจะไปคิดล่ะการดูถูกนั้นมันจะทำให้ฉันโกรธขนาดนี้น่าสงสารงั้นเหรอมันจะน่าสนุกขนาดไหนที่จะได้เห็นมนุษย์ทุกชีวิตได้รับผลกรรมจากการกระทำของแก ดูเหมือนเลือดขึ้นหน้าเลยครับสุคุนะตอนนี้และหลังจากนั้นก็จะมีภาพย้อนอดีตเล็กน้อยนะภาพได้ตัดไปที่ซอยเปี่ยวแห่งหนึ่งครับที่โกโจได้พบกับเมยุมิครั้งแรกนะในตอนเยาว์วัยในตอนเด็กๆเลยแต่แทนที่จะเป็นการสนทนากันระหว่างเมงุมิกับโกโจนะฮะแต่ทางด้านโกโจเนี่ยมันสลับกลายเป็นยูจิแทนนะเมงุมิก็มีคำถามนะครับที่เคยถามโกโจเอาไว้นะครับแต่ว่าเป็นการถามยูจิแทนนะในวัยเด็กอ่ะสลับภาพเพื่อนๆน่าจะไม่งงเมยุมิได้พูดออกไปว่าทำหน้าที่อะไรนะส่วนทางด้านยูจิก็ตอบกลับคืนไปว่ามันแค่ฉันคงเหงาแย่เลยถ้าไม่มีนาย Fushiguro และภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้อันดุเดือดสุคุนะที่ดูเหมือนจะได้เปรียบจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างนะครับมาขัดจังหวะการต่อสู้ที่สุคุนะกำลังได้เปรียบและกำลังโจมตียูจิอย่างเมามันขาของสุคุนะนั้นมันจมไปใต้พื้นธรณีครับถูกดึงไปกับเงานั่นมันหมายความว่า Fushiguro เมงุมิกลับมาแล้วมาช่วยยูจิในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งครับอารมณ์เหมือนกับเข้ามาช่วยแล้วก็ทำให้ร่างของสุคุนะนั้นตึงเอาไว้นะตัวของยูจิเองก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ลอยนวลนะครับเข้าไปโจมตีสุคุนะตะบันหน้าแลกหมัดกันอย่างจังๆนะฮะรัวๆกันเลยทีเดียวนะผมเนี่ยลิ้นดีมากเลยเพื่อนๆป้าบอกคอแตกก็จะไม่ขอล้อแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าจังหวะมันเป็นของยูจินะตะบันไปที่เบ้าหน้าของสุคุนะอย่างจังจนตัวปลิวไปเลยยูจิเนี่ยก็ยิ้มมุมปากออกมาเล็กน้อยเพราะรู้แล้วว่าเมงุมิกลับมาแล้วยูจิและสุคุนะยังแลกหมัดต่อยกันอย่างรุนแรงเร้าใจอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะครับถ้าจะมีฉากอนิเมะนี่ฉากนี้ก็น่าจะเร้าใจ สุดๆเช่นเดียวกัน การต่อสู้ยังดำเนินไปอย่างดุเดือดทั้งสองคนนั้นล็อกกันไว้ แล้วก็แลกหมัดตะบันหน้ากันแลกกันนะ แบบดุเดือดเลยไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย ตุ๊บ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 ตับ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 เลยนะอารมณ์เหมือนจะแลกหมัดกันเอาให้ตายคามือกันเลยทีเดียวเพื่อนๆและตัวของสุคุนะเองมันก็ได้รับเอฟเฟกต์กลับคืนมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือหีบศูนย์สู่ตานั้นมันจะแตกแล้วแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยมือของยูจิเองมันก็มีรอยขีดข่วนเพิ่มมากขึ้นนะมันเหมือนกับโดนกรีดนะครับตอนนี้ตัวของยูจิเองก็รู้ได้ทันทีว่าพลังของสุคุนะกลับคืนมาอีกครั้งคราวนี้ก็งานหยาบแล้วครับความน่ากลัวของสุคุนะกลับคืนมาแล้วในสถานการณ์แบบนี้ยูจิถึงกับคิดในใจเลยว่านั่นอาคมของสุคุนะฟื้นคืนมาแล้วงั้นเหรอ นั่นมันวิชาของอาจารย์โกโจที่เคยใช้นี่ ฟื้นฟูอาคมด้วยไสยเวทย้อนกลับ และในจังหวะนี้ตัวของสุคุนะก็กางอาณาเขตของตัวเอง เพื่อสวนกับอาณาเขตของยูจิ และหลังจากนั้นภาพเหตุการณ์ก็ตัดไปยังสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ เหมือนเป็นสถานที่ที่เป็นห้องหรือมันเป็นที่เก็บอะไรบางอย่าง และหลังจากนั้นพวกเราจะได้เห็นนิ้วหนึ่งนิ้วครับ ที่ถูกเก็บเอาไว้ในนั้น นิ้วสุดท้ายของสุคุนะ จบตอนตอนที่ สองร้อยหกสิบหก แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ตอนนี้ก็มีการย้อนอดีตกลับคืนไปเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราก็ชินแล้วกับการย้อนอดีต แล้วก็การต่อสู้กันอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างแลกหมัดกันอย่างสูสีเลยตอนนี้ดูเหมือนพลังของสุคุนะณตอนนั้นมันไม่ได้ฟื้นฟูอะไรมากมายครับ แต่ในช่วงท้ายก็มีความพีคเล็กน้อยนั่นก็คือสุคุนะมีพลังกลับคืนมาแล้ว คราวนี้ความน่ากลัวของเขาก็จะเอาจริงแล้วมั้ง เอาจริงตอนไหน <laughs> คราวนี้ก็น่าจะเอาจริงได้แบบเต็มๆแล้ว และที่พีคยิ่งกว่าพีคในตอนครับ นั่นก็คือหน้าสุดท้าย นิ้วปริศนาหนึ่งนิ้วครับ ที่ตัวของสุคุนะตามหามานานแสนนานอยู่ที่ไหนกันแน่ ส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบจริงๆ และให้กำลังใจกันนะ บ๊ายบาย